สวัสดีครับ ชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ ก็ เสียงจะดังหน่อยนะครับเสียงจะดังหน่อยจะสั่นหน่อยก็ <laughs> เวลารับชมก็เบาเสียงหน่อย เบาเสียงหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นเสียงลมเสียงฝนลงหลังคาครับผม เนี่ยครับหลังคา หลังคาเราอะเป็นยังไงครับหลังคาเรา หลังคาเพิงพักเราอะครับ นู่นหลังคาชยพล นะครับ ส่วนพื้นบ้านพ่อจะเป็นอย่างนี้เนี่ย พื้นบ้านชยพลหลังคาชยพลครับ ก็ครึ้มมาวันสองวันแล้วครับ วันนี้ก็ตก ยิ้มยิ้มยุ่มยิ้มมาตั้งแต่เช้าครับผม ก็เพิ่งเพิ่งเอาเข้าจริงก็เพิ่งจะมีน้ำมีเนื้อเดี๋ยวนี้แหละครับเนี่ย ภายเพิ่งมีน้ำมีเนื้อมาสักห้าทีสิบนาทีนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอ่อฝนตกเป็นลักษณะฝนที่เป็นฝนครึ้มๆนะครับฝนครึ้มๆปล่อยๆตั้งแต่เช้าครับ ไม่มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าครับเป็นฝนเงียบๆครึ้มๆสบายๆครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นฝนที่น่ากังวลนะ มีฝาบ้านฝาข้างนะครับ ฝาข้างครับผม เป็นอันนี้ครับ ผ้าห่ม ผ้าห่มเก่าๆครับ มัดถึงไว้ นะ ก็ได้ได้ได้ชมชมบรรยากาศไปด้วยกันละกันดีกว่านะครับผม ก็ เนาะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างไม่ว่ากันเนาะครับเนาะ ไม่ไม่ไม่มีคงชัดบ้างหรอกครับอ่าไม่ชัดบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ อ่า แล้วก็เล่นชิวๆในในโรงเขาแหละ มีศาสตร์ถึงบ้างครับโรงเขาก็มีศาสตร์ถึงบ้าง แต่ก็ไม่ไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ อ่าหมายังไปนอนอยู่เป็นเพื่อนเขาเลยครับนู่นน่ะ หมายังไปนอนเป็นเพื่อนเลย เขาลงเขาใหญ่ครับกว้างขวาง นี่ครับบรรยากาศ นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับอ่า ตาฟ้าเปิด วัคซีนครบหรือว่า มันระบาดเบาบางนะครับ นะ ถ้าใครอยากจะมานั่งดูชายน้อยชายหล่า ชยพลสุดหล่อนะครับท่านจะได้มานั่งมานอนอยู่บนนี้เลยครับ คนที่พักเนี่ยหรือผมพักอยู่เนี่ยแล้วก็ได้ดู นะได้เลี้ยงนะครับ เปิดให้ได้เลี้ยงแบบนี้ครับ อืมบรรยากาศมันครับ บรรยากาศทั่วไป บรรยากาศทั่วไปครับ อ่าคาดว่านะครับคาดว่าหญ้า ได้ปลูกแน่นอนครับ ได้ปลูกแน่นอนได้ปลูกแน่นอน หญ้าแพงโกล่านะครับได้ก่อน หญ้าแพงโกล่าได้ปลูกก่อนแน่นอนครับผมถ้าสภาพนี้ ไม่ต้องกลัวครับ พอฝนตกอย่างเงี้ยเราได้ไถเข้าครับ เราได้ไถเข้าแล้ว พื้นที่ ไถเข้าเราก็แล้วก็ตัดครับแล้วก็ตัดหญ้าที่เรามีนะครับแล้วก็หว่าน แล้วก็ใช้โรตารี่ตีกบ จบเลยครับผม เราได้หญ้าควายหญ้ามาแล้ว เต็มอันเนี่ยช้างก็กินนะครับแพงโกล่าให้โปรตีนสูงด้วยครับช้างก็กินเพราะว่ามัน มันจะเหมือนเหมือนหญ้าแพรกคล้ายหญ้าแพรกสบายเลยครับ กิ่งไม้ปลิวตกก็ไม่ตกใจด้วยครับ คุณบ้านนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ฝนก็หยดครับผม ฝนหยดครับ ฝนหยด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  อืม เก็บไม่ไหวไม่หวัดครับดู โอ้รั่ว เดี๋ยวคงต้อง นาคงต้องรื้อคอกเนี่ยครับหลังคาคอกเนี้ยมามาทำ รื้อคอกเนี่ยครับหลังคาเนี่ยมันจะยังใหม่ๆหน่อยครับอาจจะต้องรื้อมาแทนอันนี้ครับ ไม่ไหวอะครับ โอ้โห กันดานน่าดูครับ บ้านพ่อชัยพล <laughs> อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นคอกม้าครับ บูด้า ปิยาท้ายรถครับ ดานีชาลี นะฮะ แล้วก็อยู่ยืนในคอกนะครับหลบฝน นะครับ ต่างคนตั้งหลบอะครับฝนตอนเนี้ย เอาน้ำในทุ่งเริ่มขังแล้วครับ เริ่มได้เรื่องแล้วครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ นะครับ แล้วก็ ผมอาจจะไป ไลฟ์ใน คน คนเลี้ยงช้างนะครับวิถีคนรักช้างไทยประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมอัพโหลดเสร็จแล้วก็จะไปไลฟ์ครับผม ครับผมขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับผมก็มาสัมผัสบรรยากาศด้วยกันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ